ฮัลโหลมึงจะหลดแล้วเหี้ยเสียตลอดมึงไหวเหี้ยมึงจะเหี้ยทำไมมึงเม็ดทำเหี้ยอะไรมึงเม็ดทำเหี้ยอะไรตัดมึงเม็ดทำเหี้ยอะไรเด็กเหี้ยไอเด็กเหี้ยจะเม็ดทำเหี้ยอะไรเม็ดทำเหี้ยอะไรเด็กเหี้ย
เป็นเหี้ยไม่เหี้ยไม่เหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรตัด
ไอ้บ้าไอ้ควายไอ้เหี้ยกูอะไรมึงกูอะไรมึงไอ้โนเนมฮะเป็นเหี้ยมึงฮะไอ้เหี้ยนิวเจนเป็นเหี้ยอะไรมึง
เหี้ยอะไรเสียตลอด
กูอะไรมึงกูไอ้เหี้ยอะไรปารีสไอ้ตัวไอ้เหี้ยนิวเจนไอ้ตัวเกาะไอ้สัตว์ไอ้ตัวเกาะกูอะไรเหี้ยเกาะโนเนมตีเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ไอ้นิวเจนกูก่อนมึงไอ้ควาย
ต้องอีกวะเหี้ย
ติดตลกกันนะมึงตั้งใจนะ
รถมันพัง
ไอ้บอกข้างหลังอ่ะไม่มีนะรถซ้ายบนใครรถซ้ายบนรถใครอ่ะ
กูเสียงดังไม่ได้แล้วนะรอบเนี้ย
กูเสียงดังได้นิดหน่อยนะแต่ไอ้หลุยไม่ได้นะกูอาจจะพูดได้
ไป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 เลยไปเลยไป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 
แต่เสียงห้ามดับพอ
นิดหน่อยมัน
ไม่ได้ยินเสียงคนในวอลเลย
บอลเลอร์ใครอ่ะ
เอานะเว้ยเอานะเว้ยเอานะเว้ยไปไป
ใครเลยนะ
สู้เว้ยสู้
เอ็มดีซื้อไม่ซื้อ
สู้สู้สู้
ควายมาส่ง500ลงมาบับกู
สู้สู้
ที่
ใจเย็นเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นรอก่อนพอโฟกัสโฟกัส
ข้างหน้าเบรก
โฟกัสโฟกัส
มายังมาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
ใครที่ไม่ยินเสียงไอ้บัสก็มองรถไอ้บัสไว้แค่นั้นแหละ
ขึ้นมาขึ้นมา
เพื่อนเรารีบตามกันมาให้ทันหน่อยเฮ้ยเบรกรอหน่อย
ปั๊มเลยนะปั๊มเลยนะปั๊มเลยนะ
ปั๊ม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 เลยปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลย
เข้าไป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 
ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบ
นี่ตามมาเฮ้ยนี่ตามมาปั๊มแล้ว
ปั๊มไปก่อนปั๊มไปก่อนปั๊มไปก่อนใจเย็น
เรียนไม่ได้ยิงดิ
ไหนวะ
มึงเห็นรถสีฟ้าไหมรถสีฟ้าไหมรถกูอ่ะมึงเห็นรถกูไหมรถกูไหม
โฟกัสรถติดสติสติเล่นตรงนี้เลยเล่นตรงนี้นะเอ็มดีสติเล่นตรงนี้เอ็มดีสติเล่นตรงนี้
มารถกูมารถกู
รถฟ้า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 
เลยเลยลงเลย
ลงลงเขาสั่งลงแล้วเฮ้ยสั่งลงแล้วรถบัสสั่งลงแล้วสั่งลงแล้วรถบัสสั่งลงแล้ว
บัสลงเลยบัสใครฟังอยู่อ่ะ
สั่งลงลงแล้วลงแล้วไอ้ดิวลงแล้วลงแล้วเขาลงมาดิมาดิเฮ้ยปืนตกปืนตกปืนตกไอ้ยี่นี่ตกไอ้ปืนยี่นี่ตกเฮ้ยไอ้ยี่นี่ตกมันตกตัวนึงเวนเดอร์มันตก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 ไอ้ปืนมันนวดหน่อยดิปืนมันนวดหน่อยปืนมันนวดหน่อยเฮ้ยปืนมันนวดหน่อยล่วงแล้วเอาดิดิ
อยู่ล้อหน่อยดิไอโฟมมึงยิงตัดล้อจับไอหมอ
อย่างเงียบเสียงอย่างเงียบ
ไอ้หลังหลังเดี๋ยวว่าจะยิงไปดิ
ก่อนลิงไม่ก่อนไอ้นิกกี้ลิงกูนิกกี้นิกกี้ลิงเอาส่งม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 าดีไหวแล้วไหวแล้ว ไอ้เอ็มดีเข้ามาหน่อยเข้ามาเอ็มดีไหวไหวไหวเอามาส่งมันมาเอ็มดีเร็วเร็วกินเยอะกินเยอะโอ้ย
ไอ้มึงทำอะไร
ไหวไหมยิง
กูช่วยกูช่วยกูช่วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ็มดีเข้ามาตรงกลางหน่อยเอ็มดี
มาเพื่อนไป
โถมาตรงกลางหน่อยเฮ้ยใครอยู่รอบนอกอะโถมาตรงกลางหน่อย
พี่จอดมาโอเค
คือแล้วคือแล้วคือแล้วเฮ้ยมาเอาเพื่อนไปอุ้ยเอาเพื่อนมาชุบจอยจอย
อย่าลุมมันเยอะเกินอาสามสี่ตกอาสามสี่ตกอาสามสี่ตก
ศพให้กูถือศพให้
มึงฟัง
มาเอาเพื่อนไปมาเอาเพื่อนเราไปนะมาเอาเพื่อนไปนะ
อาสามสี่อาสามสี่
หลังมันเกิดอย่างเดียว
เออเดี๋ยวเห็นแล้ว
เอา
เฮ้ยเอาเพื่อนดึงเพื่อนดิดึงเพื่อนดิ
เฮ้ยดันมานี่ดันมาหน่อยดันมาหน่อยมันหมดแล้ว
ไปคุยอะไรไปคุยอะไรไปคุยอะไร
ไม่ไหวอะไรไม่ไหวอะไร
มันหมดแล้วนะมันหมดแล้วนะ
มึงอาจจะหมด
แก๊งมึงอาจจะหมดไอ้เหี้ย
มึงอาจจะหมด
มึงอาจจะหมด
ตายนะเพื่อนกูไม่ตายนะกูไม่
หมดเหี้ยอะไรหมดเหี้ยอะไร
มันจะหมดแล้วนะ
มึงไม่ดี
หมดเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มึงจะหมดแล้วมึงจะหมดแล้ว
แก๊งมึงอาจจะหมดไอ้เหี้ย
พี่บอยเอามาพี่บอย
มันเกิดมันเกิด
ไปไปไปเรามันรู้ไปไป
เพื่อนเราเป็นอะไร
มันไม่ไหวแล้ว
มันไม่ไหว
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว
มึงไม่ไหวแล้วมึงไม่ไหวแล้วมึงอย่าไปละ
เออรถมันไปรถมันไปสวยสวยสวย
เย้ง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 
ทำเหี้ยอะไร
ได้อะไรกูล็อกรถ
มึงหมดป่ะมึงหมดป่ะไอ้เหี้ยเสียตลอด
ทำเหี้ยได้กูถามดิ
มึงทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยเสียตลอด
ทำเหี้ยอะไรมึง
ลุงปิดมาดิลุงปิดมาดิ
มึงทำเหี้ยอะไรได้
ฮัลโหลมันจะหมดแล้วไอ้เหี้ยเสียตลอดมึงไหวมึงจะเหี้ยทำไมมึงเม็ดทำเหี้ยอะไรมึงเม็ดทำเหี้ยอะไรตัดมึงเม็ดทำเหี้ยอะไรเด็กเหี้ยไอ้เด็กเหี้ยจะเม็ดทำเหี้ยอะไรเม็ดทำเหี้ยอะไรเด็กเหี้ย
เป็นเหี้ยเป็นเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรตัด
มึงไหวไหมเด็กเหี้ย
ดิมึงเอามาดิ
เอาตัวมันมาดิเอาตัวมันมาดิเอาตัวมันมาดิไอ้ยี่นี่เกิดไอ้ยี่นี่เกิดไอ้ยี่นี่เกิดมาช่วยกูดิฮัลโหลไอ้ยี่นี่เกิดไอ้ยี่นี่เกิดฮัลโหลเพื่อนฮัลโหลตรงมือกูเกิดตรงมือกูเกิดตรงมือกูเกิด
มึงปล่อยทิ้ง
ฮัลโหลเสียตลอดกูเห็นเสียตลอดไอ้เหี้ย
มึงไปไหนเด็ก
ไหวไหมไอ้เหี้ยมันจะไอ้เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยบ้าไอ้ควายไอ้เหี้ยควยมึงควยมึงไอ้โนเนมฮะเป็นเหี้ยมึงฮะไอ้เหี้ยนิวเจนเป็นเหี้ยอะไรมึง
ไอ้เหี้ยอะไรเสียตลอดไอ้
ควยมึงควยเหี้ยอะไรปารีสไอ้ตัวไอ้เหี้ยนิวเจนไอ้ตัวเกาะไอ้สัตว์ไอ้ตัวเกาะควยอะไรเหี้ยเกาะโนเนมเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ไอ้นิวเจนกูก่อนมึงไอ้ควาย
ขึ้นมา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 
มานี่ปล่อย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 ไปนี่มากูเองไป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 
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ไปเลย
ใจเย็นนะใจเย็นนะศพไปศพไปศพไป
ขึ้นมา
ศพไปใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะ
ไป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 
ผมมันเอาออกเอาทิ้ง
หักขวาหน่อยสวยน้องเฮ้ยจอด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 ตัวนี้ใครไม่รู้โอเคได้อยู่ได้อยู่โอ้โหแป๊บนึงนะวัวแม่งรู้ดีว่ะแป๊บนึงขอแยกแป๊บนึง
ได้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 รออยู่
โอ้มันเอาศพเพื่อนเราออกมา
มึงช่วย
โอ้
ใช่พี่สายฟ้าเปล่าวะแม่งชอบปลอมกัน
เออตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้นะสวย
โอ้โห
อีกศพหนึ่งพี่ละ
บึ้มไม่เมื่อกี้ผมล็อกรถปะมันขึ้นปุ๊บผมล็อกปะล็อกทันแล้วนะเพราะว่าตอนมันขึ้นปุ๊บผมล็อกเลยเห็นปะถ้ามันลงรถมันก็ขึ้นไม่ได้แล้วไม่ถึงครับไม่ถึง20เคสไหวไหวไหวล่างไม่เออก็เท่านั้นโอ้โห
โวยเอ้ยไม่น่ากักเลยเห็นภาพเดิมอีกแล้ว
ไม่น่ากักเลยเล่นเอาศพออกลองไฟกับพวกกูแบบไม่ต้องกักออกไหมล่ะไหวพวกกูปะ
ไปบอกมึงไปบอกเพื่อนนี่เขาบอกเพื่อนโง่ไอ้เหี้ยมาชุบควยล่ะเหี้ยมันจะมาชุบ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 มันตายไปละโง่เหี้ยเอาศพไปดิเอาศพไปดิ
โอโซนปลดล็อกโอโซน
กดล็อกพี่อะกด
เอาศพไปเอาศพไปก่อนคนละศพไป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 เอาศพไปก่อนไปเอาศพไป
กดพี่กดขัดปล่อยขัดกดขัดแล้วเอฟ
เอาศพไปเอาศพไปก่อนเอาศพไปเอาศพไป
เอาศพไป
เอาศพไปเพื่อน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 ไปในไฟในไฟไปเรียกเพื่อนมาไป
ทำไมเนี่ยพี่
ไปดูดิ
ขึ้นมาดิพี่ไม่ขึ้นอ่ะ
ไปไปกูปล้นแม่งอยู่เอาหนึ่งไปเลยมึงไปเพื่อนมาไปเพื่อนมาเพื่อนมาก่อน
ดูแล้วพี่
ขยับลงมาไอโอโซน
โอ้มันเอาแต่ศพ
ไปเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อน
ขึ้นมาขึ้นมาได้ป่ะได้ป่ะได้
ไปเพื่อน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 มา
เพื่อนเราตายปุ๊บมันเอาออกปั๊บเลยอ่ะมันไม่ห่วงเล่นเว้ยมันให้เพื่อนมันดึงเวลาไว้ไอ้เหี้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่ตรงนี้เยอะไปเอาเพื่อนมาบอกเพื่อนมาบอกเพื่อนมาตรงนี้เยอะมาก
โอ้อันนี้หรือเปล่าเฮ้ยโทษ
ตรงนี้เยอะมากตรงนี้เยอะมากตรงนี้เยอะมากไปเอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมา
อันนี้ยุคนิวเจนหรือว่านุกนิวจิ๋วครับเนี่ย
โอ้โหกูได้กระสุนอะไรเต็มไปหมดเลยว่ะเอาหมกไปขาย
ไอเทพสามตา
เอาหมกไปขายดีกว่าพี่เอ้ยโอ้โห14,000พระเจ้ากระสุน
เราประมาทเกินไปโอ้ยเฮียกูยังงงอยู่เลยตอนแรกไฟแม่งเรากลืนด้วยนะตอนแรกอะนั่งอยู่แล้วไอ้หมอนี่แหละไอ้หมอมันขับโง่
ไอ้มึงออกเลยนะออกแล้วก็ห่อกันเลยตัวปืนไหนตัวมีตัวปืนปะ
กูนะไอ้สัตว์
อันนี้ตัวปืนปะ
เดี๋ยวดูให้พี่เกตมัน
ไอ้กูขอตัวปืนหน่อยโอเค
ไอ้หมัดนี่ว่าใช่ปะ
ไม่ได้อยู่ไหน ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน โอเค พี่อยู่ตรงสอนอบนอ่ะ ที่เดิมพี่อยู่ที่เดิม ไหน
ไม่อย่าเอากูไปบีเอ็มอย่า
พี่เกตเรียกอะไรพี่เอาสูตรไปเรียกอะไรพี่เกตเรียกอะไร
รถประมูล
พี่เกตเรียกอะไร
เลข
พี่หอยป้ามีใคร
58 58เลข
พี่ดึง
558
ดึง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 ดิดึงดึง
เลข58
58 2ตัวใช่ไหม
มึงเอาอะไรให้
กระสุนเลข
58 58เลข58ตัวเดียว
เอาไป
โอเคสวย
มีศพอีกป่ะมีศพเหลือป่ะพี่เกตเอาคนอื่นเอาคนอื่นมา
แล้วมันดึงทำไมวะ
อย่าดึงอย่าดึง
ผมจะเอาศพเนี่ย
มึงก็รอก่อนดีปะ
เอานั่นเอาศพไปเอาศพไปโอเค
เฮ้ยแล้วรถกูสรุปมันพาวได้ใช่ไหมเพราะว่ากูล็อกไปแล้วมึงลองย้อนไปดูดิ
พี่
ข้างหลังอะ
อย่าไม่
ไอ้ที่รามีอีกสองศพอ่ะ